สวัสดีครับกับผมอาจารย์นราธิป อ่ำเที่ยงตรง อาจารย์ประจำภาควิชาการตลาด คณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยกรุงเทพครับ ถ้าจะกล่าวถึงการเรียนการสอนในรูปแบบของการเน้นไปยัง Creative Movement นั้นนะครับ เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่า Creative Movement นั้นก็เป็นที่แพร่หลายนะครับ เป็นที่ใช้กันอย่างแพร่หลายในแวดวงของการศึกษาเป็นอย่างยิ่งนะครับถ้าหากว่าเรานำมาประยุกต์กับการเรียนการสอนในระดับอุดมศึกษานั้น ก็ถือได้ว่าเป็นสิ่งที่มีความท้าทายทั้งตัวผู้สอนและกับตัวนักศึกษาเป็นอย่างยิ่งนะครับ จริงๆ แล้วความคิดสร้างสรรค์นั้นนะครับในการเรียนการสอนนั้น หรือว่า Creative Movement นั้นเนี่ยนะครับจะประกอบกันด้วยอยู่ 3 วงด้วยกันวงแรกเลยก็คือตัวอาจารย์ผู้สอนเองนะครับทางอาจารย์ผู้สอนก็ต้องใช้ประสบการณ์และก็ทักษะที่ตนเองมีมานะครับนำเข้ามาบูรณาการในการเรียนการสอนได้อย่างสมบูรณ์นะครับอีกวงหนึ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของวิชาชีพที่แท้จริงของนักศึกษา นั่นก็คือเรื่องขององค์กรต่างๆ ในอนาคตที่นักศึกษาจะต้องเข้าไปทำงานด้วยนั่นเองนะครับ ยกตัวอย่างเช่นอย่างวิชา Marketing Research ที่กระผมได้สอนอยู่นั้นนะครับกระผมได้นำความรู้ความเชี่ยวชาญของกระผมที่ ใช้ในด้านของการวิจัยนะครับจากหลายองค์กรนำมาประยุกต์ใช้เข้ากับการเรียนการสอนให้กับนักศึกษาได้มองเห็นภาพมากขึ้น และนอกจากนี้นะครับอีกวงหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ ผมจะให้นักศึกษานั้นไปทำวิจัยจริงให้กับองค์กรจริงๆนะครับให้นักศึกษาได้เห็นเรื่องของ สิ่งแวดล้อมต่างๆ เรื่องของบริบทนะครับเรื่องของการตลาดเรื่องของมุมมองทางด้านธุรกิจของผู้บริหารแบรนด์ระดับสูงนะครับถ้าหากว่าจะเปรียบเทียบกับเรื่องของกล่องนั้นนะครับอย่างเช่นกล่องใบนี้นะครับ กล่องจะประกอบเป็นกล่องได้สมบูรณ์ไม่ได้เลย ถ้าหากว่าขาดมุมมองต่างๆนะครับมุมมองแรกก็จะเป็นมุมมองของด้านในเชิงของ academic ในเชิงของวิชาการ นะครับมุมมองที่ 2 ก็จะเป็นมุมมองของด้านความรู้นะครับความเชี่ยวชาญของตัวอาจารย์ผู้สอน มุมมองที่ 3 ก็จะเป็นเรื่องของทักษะนะครับประสบการณ์จริงที่นักศึกษาจะรับจากแบรนด์นะครับซึ่งเป็นหนึ่งในวิชาชีพของนั่นเอง มุมมองที่ 4 ที่ขาดเสียไม่ได้อีกมุมมองหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของ ความรู้นะครับแล้วก็ความคิดของนักศึกษานั่นเองสำหรับกล่องใบนี้นั้นนะครับถ้าหากว่าเราจะแยกออกมานะครับ ก็สามารถแยกได้ แต่ก็ยังคงเป็นลักษณะของรูปแบบกล่องอยู่เหมือนเดิมนะครับกล่องใบนี้จะเปิดทางซ้ายก็ได้ หรือว่าจะเปิดทางขวาก็ได้นะครับในขณะเดียวกันกล่องใบนี้จะตั้งก็ได้ หรือจะเป็นในแนวนอนก็ได้นะครับการที่เราจะตั้งเป็นแนวตั้งหรือแนวนอนนั้น ก็คงจะเปรียบเสมือนเรื่องของการปรับตัวนะครับให้เข้ากับ space หรือให้เข้ากับสถานที่ที่นักศึกษาจะไปยืนอยู่ตรงนั้นนะครับและในขณะเดียวกันกล่องนี้ก็จะมี movement มีความเคลื่อนไหวที่สมดุลนั่นเองนะครับแต่ยังไงซะก็ยังคงเป็นกล่องที่มีคุณภาพอยู่วันยังค่ำสรุปแล้ว Creative Movement เป็นสิ่งที่น่าสนใจ เป็นสิ่งที่มีความท้าทายเป็นอย่างยิ่ง กับการเรียนการสอนในยุคปัจจุบันนั่นเองนะครับ